สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับน้องสลากินแซ่บนะคะ ในช่องน้องสลากินแซ่บค่ะ วันนี้จะมาเสนอเมนูส้มตำเนาะค่ะ แซ่บๆ รสจัดจ้านในย่านนี้ต้องยกให้น้องสลากินแซ่บเท่านั้นเนาะค่ะพี่ มาครกใหญ่ๆ คือเก่าค่ะ เต็มครกเนาะค่ะ แซ่บๆ กับน้องสลาเนาะ ตำใหม่ๆ เด้อพี่ เห็นบ่นี่ค่ะ ทด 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 กระเด็น แซ่บๆ ปัด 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 ส้มตำแซ่บๆ นัวๆ เนาะค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยสิเผ็ดเท่าใดดอก สำหรับน้องสลาเด้ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า สิ เอ๊ะ ใส่บักกอกพร้อม ใส่ปูนาดองพร้อมเนาะ บ่ค่อยเผ็ดเท่าใด มันก็กินได้หลายเนาะค่ะ บาดนี้ แนวสำคัญในบาดนี้ พี่ แนวกับแกล้มน้องสลาเคยเห็นบ่ค่ะพี่ ปลานิลยักษ์นะคะ ทอด โตใหญ่ๆ ค่ะพี่ เบิ่งติล่ะ เบิ่ง เบิ่ง น้องสลาสิยกมาให้เบิ่ง เบิ่งพุ้น โตใหญ่คักพุ้น เบิ่งติล่ะพุ้น โตนี้ 200 นะคะ เพิ่นขาย ซื้อมาค่ะ บ่ได้เฮ็ด เอาไว้ตรงใดละบาด เอาไว้นี่ละเนาะ ใส่ขนมจีนนำ ของเขาคือเก่าเนาะค่ะ เส้นเหนียวนุ่มพี่ นี่ล่ะพี่ อ่ะ ไปตรงนี้ ตรงนี้เนาะค่ะ กินกับ นี่มะระขี้นกเนาะค่ะ เอามากินกับ เอาไว้ตรงนี้เนาะค่ะ แซ่บๆ มาแซ่บๆ นำกัน นี่เอาไว้ตรงนี้เนาะ มีผักพายพร้อม แล้วก็สิมีกะหล่ำเนาะค่ะ กะหล่ำเอามากินกับ ใส่ลงไปตรงนี้ มันสิบ่เห็นปลาเด้บัดนี้ มันสิบ่เห็นปลาค่ะ เอาไว้ฝั่งนี้ซะเนาะ จั่งใดมาแซ่บๆ กับน้องสลานะคะ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องน้องสลาสู่หม่องสู่บ่อนเนาะค่ะ ป๊าด เบิ่ง เนื้อขาวๆ ฟูๆ นุ่มๆ นี่ล่ะพุ้น นะ คุยตำบักหุ่งได้บัดนี้ คำใหญ่ๆ ค่ะ มาแซ่บๆ กับน้องสลา มากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะ กับช่องน้องสลากินแซ่บนะคะ บักหุ่งก็กรอบๆ ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ แฮ่งแช่โดนแฮ่งกรอบนะคะ บักหุ่งเฮาเอง ปลูกเอง ผักไผ่ คำยังไงค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เลอะค้าง ใหญ่ครับ นึ่งก็สิแซ่บแล้วนะคะ ตอนใหญ่ๆ เนี่ย ยังขาวๆ ฟูๆ นะคะ ทอดมากรอบๆ มา ทำยังไงค่ะ ย้านไมค์ดับ เพื่อเพิ่นเคยดับเนาะ น่ะ มา มาค่ะ ขนมจีน มันนี่เป็นสีชมพูนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม เป็นเส้นเล็กนะคะ ขนมจีนเส้นน้อย ของสลามากินเส้นน้อยนะ ของสลาเองนะคะ ขนมจีนเนี่ย อบแห้ง มาค่ะ มา มาค่ะ แซ่บเป็นตาหน่าย ของสลากินส้มตำต้องคนเนาะค่ะ มันจั่งสิได้น้ำนัว เบิ่ง ใส่ปลาแดกมาเป็นตอนๆ พุ้น ปาด คำใหญ่คักแท้ ตำบักหุ่งใส่ได้บัดนี้ นี่ละคุณ สดสดสด คำใหญ่ตาสวดค่ะ มา มาค่ะ ปลากรอบ น่ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บค่ะ มา เส้นยาวครับ มา มาค่ะ คำใหญ่ๆ เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บ คำใจมา เปรี้ยวหวานบักกอกแฮงค่ะ เสลาใส่ไปบักหลายหน่วยเลย ซดน้ำ กินเนื้อปลาสิย่อยง่ายค่ะ บ่อ้วนพร้อม มา มาค่ะ หม่องทั่ว ที่เบิ่งคลิปน้องโซล่าอยู่ตอนนี้เนาะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มาเด้อค่ะ มากินเป็นหมู่น้องโซล่า ปลาแดก ใส่ฮอดตัวมันนำค่ะ มันจั่งนัว แซ่บแฮงค่ะ หิวข้าวนำเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องสลาต้องขอจบส่ำนี้แล้วค่ะ จะมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ